สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของครูที่ปรึกษาและผมแจ็คไรเดอร์ครับเราอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะต้อนรับคุณพ่อขอปรึกษาครับ วันนี้คุณพ่อเนี่ยมาด้วยความกังวลใจมากเพราะว่าลูกเนี่ยปัจจุบันฮะ ไม่ค่อยเคี้ยวอาหาร กลืนเลย ซึ่งคุณพ่อเองก็เล่าไปถึงอดีตว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยนะเคยมีอะไรติดคอครับจนต้องไปโรงพยาบาลกลัวว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้น้องฝังใจและเกี่ยวไหมที่น้องไม่เคี้ยวอาหารครับวันนี้จะได้คุยกับครูที่ปรึกษาของเราต้องต้อนรับคุณพ่อก่อนนะครับคุณพ่อเชครับคุณพ่อวรยุทธ์บุตรรอดสวัสดีครับนะฮะวันนี้คุณพ่อจะได้คุยกับครูที่ปรึกษาของเราครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กครับต้อนรับคุณครูกรองทองบุญประคองหรือว่าครูก้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละวันนี้มีเวลา ยี่สิบ นาทีครับคุณพ่อครับในการถามคำถามผมจะไปเร็วหน่อยเพราะเหมือนมีประเด็นต้องเคลียร์กันตรงนี้
ใช่ ครับ
นะคุณพ่อถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มปรึกษาครูก้าครับ
อยากจะปรึกษานะครับ เรื่องที่น้องไม่เคี้ยวอาหารนะครับ
ไม่เคี้ยวอาหาร
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมเล่าว่าตอนเด็กๆเขาเหมือนมีอะไรติดคอเกิดเหตุการณ์อะไรฮะ
ใช่มี เขาทานไอศกรีมเมื่อตอนสองขวบครึ่งอะครับเป็นไอศกรีมที่ว่าเป็นก้อนแข็งๆ
ครับ
แล้วเขาทานลงไป แล้วมันก็เลยไปปักตรงคอ
อ๋อ
อ่า จากนั้นน้องน้องก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ทานอะไรที่เป็นแข็งๆแบบนี้เลยใช่ครับ
แข็งเลย เออ
จำฝังใจครับ
เพราะฉะนั้นอยากทานอะไรที่นิ่มด้วยแล้วก็กลืนเลยแบบ
ใช่ใช่ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเป็นข้าวก็จะเป็นโจ๊กข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยที่ทานได้
แข็งๆที่เขาไม่ทานเลยหลังๆเช่นอะไรฮะคุณพ่อฮะ
ไม่ได้เลยครับ อย่างหมูปิ้ง อยู่หมูปิ้งนี่คือ
หมูปิ้งคือคือแข็งสำหรับเขาแล้ว
ใช่ครับ หมูแล้วก็พวกอ่าขนมที่มันสามารถเคี้ยวอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วเด็ก
กรอบ
เด็กไม่เอาเลย น้องไม่เอาเลย
เอาเลย
ใช่ครับ
อ่านะปัจจุบันตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบแล้วโอ้แสดงว่าเรื่องเกิดมานานพอสมควรนะฮะ
ครับ ใช่ครับแล้วผมก็กังวลในเรื่องอ่า โภชนาการของเด็กคือกลัวจะโตไม่ทันเพื่อนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้คุยกับครูก้าหน่อยดีกว่าครับครูก้าครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ให้คำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะ จริงๆแล้วที่โรงเรียนเป็นปัญหาด้วยไหมคะลองคุณพ่อเคยคุยกับที่โรงเรียนไหมคะ
มีมีครับที่โรงเรียนก็ถามครูที่ปรึกษาก็ก็ก็เด็กก็ไม่ไม่ทานเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็จริงๆเขาเจ็ดขวบแล้วเนี่ยอาหารเรื่องการเคี้ยวไม่น่ามีปัญหานะคะ
ครับ ใช่
พยายามจะเคลียร์ว่าไม่เกี่ยวกับช่องปากหรืออะไรของเขาใช่ไหมคะ ฟันเฟินไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ฟัน ก็ปกติดีครับผม
ปกติดีถ้างั้นสิ่งที่คุณพ่อกังวลก็คือเขาจำฝังใจจนทำให้เขาไม่ไม่กล้ารับประทานอาหารที่ต้อง
ใช่ครับ ต้องเคี่ยว
มีของมีความแข็ง
แข็ง ใช่ครับ
ต้องใช้บอกว่าใช้ว่ามีความแข็งนะคะ
ใช่ๆ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าอะไรที่นิ่มๆเขาถึงจะยอมทาน
ครับ
อย่างนั้นนะคะ ก็ถ้าถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องชวนเขาคุยนะคะว่าแล้วก็อาจจะต้องค่อยๆฝึกอะค่ะนะคะให้เขารู้สึกมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยนะคะไหนลองอันนี้นะลูกเดี๋ยวคุณพ่อลองหั่นชิ้นเล็กๆให้ดู
อืม
นะคะคือคือคุยเพื่อคลี่คลายอะค่ะความกังวลเขาอาจจะติดมาแล้วก็ยิ่งช่วงของที่เขาทานรับประทานเข้าไปแล้วไปติดคอนะช่วงนั้นเป็นช่วงสามขวบ
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเราเองเราก็จะตกใจมากๆนะคะฉะนั้นอาการที่มันติดของเขาเขาก็ตกใจอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
นะคะสีหน้าของเราที่เป็นธรรมดาที่เราก็ต้องตกใจแล้วรีบพาเขาส่งโรงพยาบาลเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันอย่างที่คุณพ่อกังวลทีนี้ยังไงเราก็ต้องช่วยคลี่คลายความกังวลเขาชวนเขาคุยเลยค่ะโอ้ตอนนั้นนะพ่อหนูจำได้เลยหนูเคยกินไอศครีมใช่ไหมคะส่วนที่ไปติดนี่คืออะไรคะ
ครับ ครับ เป็นหางมันน่ะครับเป็นเปลือกครับ
หางก็คือ
เป็นเปลือก
เปลือก
แข็ง ใช่ครับ
เปลือกแข็งๆของโคน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะนะคะอืมเดี๋ยวเราเราเราลองมาดูว่ามีอะไรที่หนูเราอยากจะทดลองดูถ้าเราอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับการเคี้ยวอะค่ะแต่เป็นความกลัวของแข็ง
อืม ใช่ครับ
นะคะฉะนั้นเราอาจจะลองดูว่าเราลองมาหั่นชิ้นเล็กๆหนูลองเคี้ยวให้ละเอียดกันดูนะแล้วลองดูซิว่าตอนกลืนมันติดไหม
ครับ ครับ
ให้เขาเลือกค่ะว่าเขาอยากจะทดลองเริ่มจากอะไรนะคะอันนี้ลองลองคุยคงจะต้องคุยกับเขาแบบตรงๆค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ
แล้วก็เริ่มกลับ
เคยไหมคะคุณพ่อเคยลอง
เคยไหมฮะ เคยไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหมู ทำเคี้ยวหมูให้ ให้น้องดูอะครับ จะเป็นอาหาร
อืม ค่ะให้เขาลองเลือกค่ะ
ได้ครับ
ว่าหนูอยากจะคิดว่าอันไหนน่าจะเริ่มทดลองจากอะไร
อืม ครับ ๆ
นะคะเขาก็จะรับรู้ว่าอ๋อเรารับรู้ความกังวลเขานะคะอันที่สองคือเราจะพากันทำไปด้วยกัน
อืม ครับ
มันเหมือนกับเขาต้องเผชิญสิ่งที่เขากลัวโดยมีเราอยู่เคียงข้างเขาและเข้าใจเขา
อืม ครับ
นะคะเดี๋ยวเขาจะผ่านได้
ครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องอย่างนี้นี่คือคุณครูรู้ไหมฮะ
คุณครูทราบครับ ต้องแจ้งก่อน แจ้งก่อนที่จะเข้าเรียนน่ะครับ ต้องแจ้งว่าน้องมีอะไรต้องดูแลเป็นพิเศษไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
แสดงว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าทานอาหารที่โรงเรียนเขาจะมีอาหารสำหรับเขาที่
ก็ ก็ ก็ต้องบอกครูตรงประจำชั้นไว้อะครับว่าน้องเนี่ย อ่า เคี้ยวอาหารไม่ค่อยได้ เน้นแบบเป็นอาหารแบบเหลว ๆ หน่อย อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็บดให้ ช่วยบดให้เขาสักนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยครับ
แต่ตอนนี้เขาขึ้นปหนึ่งแล้วยังคะ
ป. หนึ่ง แล้วครับ
อ๋อค่ะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีคุณครูที่ยิ่งยิ่งเด็กโตขึ้นนะคะคุณครูจะมาให้ความดูแลเรื่องอาหารอย่างรายละเอียดอย่างนี้อาจจะ
ครับ
น้อยลงไปเรื่อยๆ
ใช่
นะคะก็เรารีบช่วย
ใช่ๆ ๆ
ช่วยดูแลเขาในจุดตรงนี้ดูแลใจอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมฮะครูก้าครับว่าวันหนึ่งที่น้องโตขึ้นเมื่อเขาอยู่กับเพื่อน
ค่ะ
เมื่อเพื่อนพากินเพื่อนพานู่นนี่นั่นโน่นเขาอาจจะกล้าแล้วก็ลองเปิดใจด้วยตัวเองผมผมนึกไปถึงหลานผมอะครูก้าครับสมัยเด็กชอบดูดนิ้วโป้งมากดูดห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ได้เอาอะไรไปทาก็ไม่ยอมเลิกดูดดูดจนมันขึ้นแง่งขึ้นมาที่ที่ที่นิ้วอะฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
จนสุดท้ายออกไปเลิกเองตอนโตเพราะว่าเพื่อนไม่ดูดกันนี่หว่าทำไมเรา <laughs> เราดูดทำไมไออาการอย่างนี้มันมัน
ค่ะ
มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมฮะ
มันอาจจะต่างกันค่ะ เพราะว่าอันนั้นมันเป็นความติด <chuckles> ความติดความชอบอะค่ะ
ความชอบเขา
แต่อันนี้เป็นเรื่องความกลัวค่ะ
ความกลัว
ความกลัวเราอาจจะต้องคลี่คลายให้
อืม
ต้องช่วยต้องช่วยคุณพ่อ
ค่ะต้องช่วยค่ะ
อ่าอ่ะโอ้คุณพ่อครับนะใช้เวลาตรงนี้แต่ว่าลองทำดูนะฮะ
ได้ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดติดขัดอะไรยังไงเดี๋ยวมาคุยกับครูก้าใหม่
ครับ
ต้องเริ่มทำก่อน
ได้ครับ
โอเคเคลียร์นะฮะ
เคลียร์ครับ
เคลียร์งั้นเราไปต่อฮะ
ครับ
ประเด็นคำถามต่อไปปรึกษาครูก้าต่อครับ
ครับ เรื่อง อ่า น้องเขามีความวิตกกังวลในเรื่องของการเรียน ก็คือเหมือนกับเขาไม่ได้ไปโรงเรียน สองสาม วัน อย่างเงี้ย
ค่ะ
พอ พอมีการบ้านหรือว่ามีอะไรเข้ามาทำเนี่ย เขาจะต้อง ต้องทำนี้ก่อน สมมติว่าเราอาจจะทำกิจกรรมที่บ้านกันก่อน แต่น้องบอกว่าไม่ ไม่ได้ จะขอทำการบ้านนี้ก่อน คือเขากลัวแบบเรียนไม่ทันเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
คุณพ่อฮะประเด็นนี้ไม่น่าเป็นความกังวลนะว่าหลายบ้าน
อะฮะ
หลายบ้านจะกังวลอีกเรื่องหนึ่งว่าลูกไม่ตั้งใจเรียนเลยลูกไม่ทำการบ้านแต่ลูกคุณพ่อขอทำการบ้านก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งชวนทำอย่างอื่น
ใช่ๆ
พ่อคิดว่าอย่างนี้มันแปลกไหมหรือว่าจะต้องแก้ไหมยังไงถูกต้องไหมพ่อ
ๆ ก็สำหรับเด็กวัยนี้ก็
คุณพ่อคิดว่าเขาน่าจะอยากเล่นนะเนาะ
แปลกไหม ใช่ๆ
เออแต่กลายเป็นว่าเขากลายเป็นกังวลเรื่องการบ้าน
ๆ ๆ ใช่ๆ ถูกครับถูกครับ
กลัวว่าเขาจะมีแผลอะไรในใจและทำให้เขารู้สึกว่าเขากังวลเรื่องนี้ถูกต้องไหมพ่อ
ใช่ๆอาจจะเป็นที่เพื่อนที่ อ่า โรงเรียนที่เขาแบบโดนล้อโดนอะไรหรือเปล่า แบบเวลาส่งงานแล้วไม่ทันเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อพูดมาอย่างนี้มันจริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรแม่พ่อ
ใช่ไหม อันนี้น้องเขาก็ไม่ได้บอกนะครับใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เล่าใช่ไหมครับ แต่เห็นจากพฤติกรรมคุณพ่อเป็นห่วงนะ
ใช่ ๆ เป็นห่วงครับ
ถามครูก้าดีกว่าว่าแก้ไงดีครูก้าครับแบบนี้
<chuckles> ค่ะ
ให้คำปรึกษาครับ
คุณพ่อน่ารักจริงๆ
อืม
นะคะ แต่ว่า เอ่อ ตรงนี้เนี่ยก็เราอาจจะต้องดูสภาพแวดล้อมหลาย ๆ เรื่องนะคะ เพราะว่าเด็กที่มีความรับผิดชอบสูงโดยที่ไม่มีแรงกดดันก็มี
ก็มี
นะคะ กับเด็กที่มีความดูเหมือนมีความรับผิดชอบสูง แต่มีความกดดันภายในเหมือนอย่างที่คุณพ่อกังวลก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นเราอาจจะต้องสังเกตดูให้ดีว่ามันเป็นระดับความกังวลที่เป็นประโยชน์นะครับ กังวลว่า เอ้ย การบ้านยังไม่เสร็จเลย ขอทำการบ้านก่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความกังวลในระดับที่เหมาะสม
ครับ
ครับ
นะคะหรือเกินความเหมาะสม
อืม
คุณพ่อสังเกตจากอารมณ์สีหน้าแววตาของเขาไหมคะว่ามันอยู่ระดับเกิน เกินไปหรือเปล่านะจนเราเป็นห่วง หรือว่ามันยังโอเคอยู่ได้ค่ะ
อืม ก็คุณพ่อเคยมีแบบแหย่เล่น ๆ แบบไปดูหนังกันไหมลูก อะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็แบบ "ไม่ได้ปะป๊า หนูต้องทำให้เสร็จ หนู หนูต้องทำ หนูต้องทำ" คือเหมือนจะร้องไห้อะครับ ถ้าพรุ่งเนี้ยคือไม่มีงานส่งอะ
ค่ะ
น้องเขาก็จะรู้สึกกังวลไปถึงในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ครับ
ก็ลองลองค่อยๆค่อยๆสังเกต
อืม
ด้วยนะคะ วันนี้เราอาจจะยังยังวิเคราะห์ไม่ได้ชัดเจน
อืม ครับ
แต่มีได้ทั้งสองอย่างนะคะ
ครับ
แต่ว่าหลายๆครอบครัวที่กำลังดูอยู่ <laughs> อาจจะบอกอยากได้ลูกแบบนี้
อื
<laughs> นะคะ
ม
แต่ว่าก็ที่บอกว่าคุณพ่อน่ารักมาก เพราะว่าบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่า เอ๊ะ มันมันมีอะไรไปกดดันเขาหรือเปล่า
อืม ครับ
นะคะ เช่นคุณครูดุไปหรือเปล่า หรือว่าอะไรหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเราเองเราเคยเข้มงวดจนเขากังวลไปหมดไม่คลี่คลาย
ครับ
ไม่ค่อยผ่อนคลายหรือเปล่า
อืม
อันนี้เดี๋ยวอาจจะฝากคุณพ่อลองสังเกตดูอีกที
ครับ
ถ้าสมมุติว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นความกังวลที่สูงเกินความเป็นจริง เกิดจากแรงกดดันจากภายนอกนะคะ เราอาจจะต้องคุยนะคะ อาจจะต้องดูว่าแรงกดดันมาจากไหน
ครับ
และจะคลี่คลายความกดดันได้อย่างไร
ครับ
ค่ะ
มีวิธีการคุยที่ครูก้าอยากจะแนะนำไหมครับ ที่จะได้เปิด เข้าไปในหัวใจเขาเรื่องนี้ครับครูก้า
ค่ะจริงๆแล้วการการคุยและการฟังกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดมาค่ะ แต่จะหลุดมาได้ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่พร้อมรับฟังเขา นะคะพร้อมรับฟังในที่นี้คือไม่ใช่ว่าพอเขาบ่นอะไรให้ฟังเราก็สอนกลับทันทีถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนฟังแต่ไม่ได้รับฟัง
ครับ
ถึงความรู้สึกเขาเขาก็จะรู้สึกว่าความรู้สึกเขาต้องกดเอาไว้
ครับ ครับ
แต่ถ้าถ้าเขาบอกว่า ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเขากังวลมากเลยถ้าขืนเขาไม่ได้ทำการบ้านไป
ครับ
นะคะเราอาจจะถามได้ว่าเออที่ลูกกังวลเพราะอะไรลูกถ้าถ้าไม่ทำการบ้านไปคุณครูตีแน่ๆอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะอ่าเราเริ่มรู้สาเหตุแหละคือเราฟังเนี่ยค่ะ
อื ม
ฟังเขาเยอะๆแล้วหนูรู้สึกยังไงเนี่ยคำเนี้ยเป็นสิ่งที่จะชวนลูกคุยได้มากหนูรู้สึกยังไงลูกแล้วถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นหนูคิดว่าหนูจะทำอย่างไรต่อไป
อืม ครับ
อ่ะคุณพ่อช่วยอะไรได้ไหม เนี่ยค่ะอันนี้จะไม่ใช่อันนี้จะเป็นแค่เคสกรณีที่จะพิสูจน์กับลูกว่าพร้อมผู้พ่อเนี่ยพร้อมอยู่เคียงข้างหนูและพร้อมฟังทุกปัญหาพอถึงตอนโตเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่ม <laughs> ขึ้นมานะคะเขามีปัญหาอะไรเขาก็รู้ว่าเขามาเล่าให้คุณพ่อฟังได้
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก้ำกึ่งมากเลยฮะครูก้าฮะเมื่อกี้ที่ครูก้าพูดนะฮะอย่างเช่นถามไป ฟังเนี่ยฟังครูที่ปรึกษาอ๋อรู้ต้องถามถามแต่บางทีมันอดใจไม่ไหวฮะเพราะถามไปได้สองเรื่องปั๊บสอนเลยอย่างเงี้ยฮะอันนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราเองก็ต้องต้องปรับตัวแล้วก็รู้ตัวตลอดเวลาถูกต้องไหมครูก้า
ใช่ค่ะเราต้อง
เพราะว่าพื้นที่พูดไปถึงตรงนี้ฮะ เออจะถ้ามาก็ครูตีที่โรงเรียนปั๊บสอนเลยทีนี้ยังไม่ยังไม่
ก็ ก็หนูหนูไปทำอะไรลูกที่หลังหนูก็อย่า
เออ ที่หลังดู <laughs> โอ้นะต้องเตือนใจคนเป็นพ่อเหมือนกันนะคุณพ่อนะเออถึงเขาจะรู้สึกปลอดภัยจนวันหนึ่งเขาก็บอกเราเองทุกอย่างได้
<laughs> นะคะ อืม ค่ะต้องเอ่อเริ่มจากอย่างหนึ่งค่ะบางทีส่วนใหญ่เราจะไม่เชื่อเด็ก ว่าเด็กหาทางออกได้และเขาจะหาทางออกได้อย่างเหมาะสม ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้คุยกับเรา นะคะเพราะเราจะเป็นช่วยคนที่จะช่วยตบความเหมาะสมได้อย่างแบบพอดีพอดียกตัวอย่างเช่นนี่เลยค่ะเช่น ลูกกังวลนี่แหละ
ครับ
นะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคุณครูจะตีนะคะแล้วก็หนูหนูเคยทำหนูเคยโดนตีแล้วยังนะคะ ตอนโดนตีแล้วรู้สึกยังไงเขาจะบอกโอ้โหเจ็บมากเข็ดเลยไม่อยากอ่าแล้วถ้างั้นหนูคิดว่าต่อไปหนูจะทำยังไงดีเราถึงจะจัดการกับการบ้านได้เพื่อจะได้ไม่ถูกลงโทษ แต่เราไม่ได้บอกงั้นหนูก็ทำสิลูก
อืม
นะคะแต่เราให้เขาเป็นคนหาทางออกด้วยตัวเอง
ครับ
นะหรือว่าบางที เขาอาจจะบอกว่าเขาเคยหมกกันบ้านไว้เราก็บอกอู้นี่ไงเห็นไหมหนูไปหมกกันบ้านไว้ แล้วลูกทำไมหนูถึงหมกกันบ้านไว้แล้วอ้าวแล้วคราวหน้าทำยังไงดี
โอ้โหต่างกันนิดเดียวเองนะครูก้าฮะประโยคเรื่องเดียวกันเลย
ใช่ค่ะต่างกันนิดเดียวแต่ว่าเขาเจอทางออกมาได้ด้วยตัวเองจากคำถามของเรา
อืม
ในในที่สุดเด็กคิดได้ค่ะว่าจะควรจะออกแบบไหนแล้วเหมาะสม
อืมครับ
ค่ะ
อืมนะดีนะคุณพ่อนะ
ครับ
โอ้โหมันมันคือสถานการณ์มันใกล้เคียงอะไรอย่างประโยคเมื่อกี้คือพออ๋อเนี่ยหนูเคยค้างกันบ้านไว้แล้วครูตี
ใช่ ครับ อา ๆช ครับ
เห็นไหมเนี่ยเขาค้างกันบ้านกับพวกโอ้ถ้าค้างกันบ้านแล้วแล้ว เราจะทำยังไงกันดีต่อไป
ครับ
ถูกต้องไหมฮะในอนาคตโอ้โห
ใช่ค่ะ
รู้รู้สึกตัวเอง
ใช่
<laughs> ที่ที่รู้สึกนี้ก็รู้สึกตัวเองด้วยนะฮะโอเคคุณพ่อประเด็นนี้เราเคลียร์ไปด้วยกันเนาะ
เนาะ เคลียร์ครับ
ถ้างั้นเราไปกันต่อยังมีเวลาสำหรับคุณพ่อครับหกนาทีกว่าๆ
ครับ
คำถามต่อไปปรึกษาครูก้าครับ
ครับ น้องจะเป็นเด็กที่ ค่อนข้างเอาแต่ใจ
อืม
คืออย่างเช่น เวลา เวลามีแขกมาบ้าน หรือว่ามีเพื่อนคุณพ่อเข้ามาหาที่บ้านแบบมีจำนวนเยอะ
ครับ
ๆ อย่างเงี้ย แล้วน้องเขาก็จะแบบแสดงอภินิหารอะไรสักอย่างหนึ่ง แบบ
<laughs> ชอบคำนี้แสดงอภินิหาร
ต้องการ ต้องการแบบ เฮ้ย แบบเรียกร้องความสนใจ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เช่นเช่นคุณพ่อต้องลองลองเล่าเหตุการณ์ที่คุณพ่อจำได้
อาเช่นบางทีอยากกินน้ำ จริง ๆ เมื่อ เขาก็เดินไปเปิดตู้เย็นทานได้ แต่บอก "ปะป๊า หนูหิวน้ำ" อย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็บอกว่า "อ่า เดินไปหยิบเองสิลูก ไม่ ไม่ได้ต้องให้ปะป๊ามาเปิดให้ เปิดไม่ไหว เปิดตู้เย็นไม่ได้เปิดน้ำไม่ได้"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าไม่วันปกติเขาหยิบเองได้
ใช่ ๆ ถูกครับ
คุณพ่อก็เลยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แล้วนี่อภินิหารแล้ว
ใช่ ๆจะเป็นแบบเนี้ยทุกครั้งครับที่มีคนมาเยอะ
โอ้
ๆ ในบ้านประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ
โอ
ค่ะ
้
ฉะนั้นเราเข้าใจเข้ามาระดับหนึ่งแล้วแหละ อัน อันแรกเราต้องภูมิใจกับเราคือคนสำคัญของเขา
อ่า
อืม
นะคะ เอ่อ แล้วก็สิ่งที่เราเข้าใจตามมาก็คือเขาก็ต้องการเรา นะคะ แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจเขาคือ
อืม
หนึ่ง เขาคือเจ้าของพื้นที่
อืม
และเมื่อก่อนเขาเป็นไม่ใช่แค่เจ้าของพื้นที่ เขาได้เคยได้รับทั้งพื้นที่ส่วนตัว ต้องต้องบอกก่อนนะคะ
ครับ
บ้านคือพื้นที่ส่วนตัว
ครับ
ที่เขาสบายสบายจะทำยังไงก็ได้ แล้วบ้านของเราก็เคยมีคุณพ่อ และคุณพ่อเคยตอบสนอง
ครับ
เราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะคะ จนเขารู้สึกว่าไม่ต้องการแล้วก็ได้ แต่พอเริ่มมีคนมาเยอะๆเนี่ย
อืม
เขาเริ่มรู้สึกว่าพื้นที่ส่วนตัวเขาหายไป
ใช่ ใช่ครับ
ฉะนั้นทำยังไงที่จะแก้ปัญหานี้ จริงๆเขาเจ็ดขวบเนี่ยค่ะ ถ้าให้เขารู้ตัวล่วงหน้า
ครับ
นะคะ อย่างเช่นวันนี้เราจะชวนเพื่อนมาทานข้าวที่บ้าน
อืมครับ
บอกให้เขารู้ตัวว่า โอ้วันนี้พ่อจะมีแขกนะลูกนะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าหนู อ่า หนูอยากได้อะไร หนูจะสามารถทำ ทำอะไรด้วยตัวเองได้ไหม หรือถ้าอันไหนที่หนูอยากให้พ่อช่วยมากระซิบข้างๆนะ
ครับ
แล้วเราสละเวลานิดนึงค่ะ
อืม
ความเป็น เอ่อ คนสำคัญของเขายังไม่หายไปไหน
ครับ
นะคะ แต่ว่าบางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยู่ต่อหน้าเพื่อนเราก็ทำตัวไม่ถูกนะ ยิ่งถ้าลูกงองแงเรายิ่ง
ใช่ ๆใช่
<laughs> รู้สึกอายๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ตกลงกับเขาไว้เลย
ครับ
ค่ะ แล้วเขาจะจัดใจเขา และเขาจะจัดการตัวเอง
อืม
ได้ค่ะ
ต้องคุยกับน้องเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ หรือแม้กระทั่งเราจะออกไปนอกบ้าน
ครับ
นะคะ บางทีเด็กก็ต้องการรู้อะไรล่วงหน้า
ครับ
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่า อ๋อ เขารู้ว่าเดี๋ยวเขาจะได้ไปนู่น ไปนี่ ไปนั่น ไปแล้ว
อืม
อ๋อ เราจะไปห้างกัน แต่วันนี้เราไม่ได้ซื้อของเล่น <laughs> อย่างนี้เป็นต้น เขาก็เตรียมใจไปแล้วว่าไม่ได้ซื้อ
อืม
แต่เราจะไปดู
ครับ
เฉยๆ แล้วเราก็จะได้กลับบ้านกัน
ครับ
มาทำอะไรกันต่อ ก็ว่ากันไปนะคะ ฉะนั้น ถ้าเขารู้ล่วงหน้าเนี่ย จะไม่แบบไม่มีร้องไห้ว่าไม่กลับบ้านอยากเล่นต่อ
อืมครับ
อย่างเงี้ยค่ะ เราบอกเวลาเขาด้วยก็ยังได้ เดี๋ยวพอสักหกโมงเราจะกลับบ้านกันนะลูก
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โอ้โหครูก้า
ทั้งทั้งหมดเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมนุษย์เราเหมือนกันหมด ต้องการความมั่นคงค่ะ
ครับ
นะคะ ความมั่นคงทางใจโดยเฉพาะอยู่ในวัยเนี่ย เขายังไม่ถึงกับมั่นคงหนักแน่นมาก ว่าโอ๊ยอะไรเข้ามาก็ไม่ว่า <laughs> สถานการณ์ไหนก็ไม่เป็นไร
<laughs>
การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวก็ช่างมัน ไม่ใช่
เออยัง
นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกเขา เขาจะมั่นคงมาก อ๋อ รู้อยู่แล้วอ่ะโอเค
ใช่ใช่ครับ
โอเค พ่อ อย่างนี้ค่ะ
อ่านะฮะ
อืม เป็นคำตอบที่ดีมากเลยครับคือผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าต้องบอก
นี่นี่นี่
บอกว่า อ่า เราต้องทำอะไรต่อไป อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ครับคือนึกถึง นึกอะไรก็ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย โดยที่ลูกไม่ทันตั้งตัว บางทีลูกก็แบบงอแง
อ่า
บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
เออ ลองดูครับคุณพ่อครับได้วิธีแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหยังไม่เคยทำนะ
ได้ครับได้ครับ ใช่ใช่ครับ
นะฮะอาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่างของลูกได้นะครับไปกันต่อคุณพ่อครับสีสองนาทีนิดๆเองนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คุณพ่อครับคำถามต่อไปปรึกษาครูก้าครับ
ครับ ครับ น้องเป็นเด็กไม่ค่อยกล้าแสดงออก
อ่า
ครับ ไปซื้อของอย่างเซเว่นง่าย ๆ อย่างเงี้ย อย่าง คุณพ่อให้ไปให้ไปช่วยหยิบตะกร้ามาให้หน่อยอะไรเงี้ยเด็กเขาก็ไม่กล้าบางไปหยิบของขนมบางทีจะหยิบกินเองก็ให้คุณพ่อหยิบให้อะไรเงี้ยคือไม่กล้า
อืม
ครับประมาณนี้
อันนี้เป็นเฉพาะที่แปลกที่ไหมฮะในบ้านหรือในบ้านเป็นด้วย
ในบ้านไม่เป็นครับเป็นเฉพาะที่ไปข้างนอก
เพราะคุณพ่อเล่าอย่างนี้เหมือนแปลกที่อ่า
อ่าเป็นเฉพาะไปข้างนอกครับ
อ่า อ่าแล้วก็อยากจะอ่าหนูทำลองทำนู่นทำนี่
ใช่คือคือคือคุณพ่ออยากจะให้น้องเขากล้าตัดสินใจกล้าลองกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ก็ไม่ทำ อ่า
ค่ะ
กังวลว่าเอ่อโตขึ้นน่ะน้องเขาจะทำเองไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึอือฮึ
ได้ฮะอ้าวครูก้าครับหนึ่งนาทีกว่าๆครับให้คำปรึกษาครับ
ค่ะจริงๆทั้งไม่ว่าจะเป็นความกลัวความกล้าเป็นความจริงของมนุษย์เราที่มีอยู่จริง
อืม
ครับ
นะคะแต่ว่าอะไรที่มากไปน้อยไปมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะคะฉะนั้นเราอาจจะดูว่าบางครั้งเขาเองเนี่ยการที่เขาดูตาม้าตาเรือก่อนออกไปข้างนอกเขายังไม่คุ้นนะคะเอายังไงดีอันนี้
อื ม
ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องอาจจะเรียกว่าเกือบจะปกติแต่ด้วยวัยเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาน่าจะกล้ามากกว่านั้นในความรู้สึกของคุณพ่อ
ปกติใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เราก็ต้องย้อนกลับไปดูค่ะว่าโดยประสบการณ์เดิมเนี่ยเรามีคำว่าห้ามไม่อย่าหยุดระวังนะลูกเนี่ยบ่อยเกินไปหรือเปล่า
อืม
นะคะถ้าเกิดมันมีมีอยู่เยอะในเดิมในอดีตนะคะมันคือการหล่อหลอมความไม่กล้าที่อาจจะเยอะเกินเกินไป
ครับ
ซ่อมได้ค่ะ
ครับ
<laughs> ซ่อมได้ด้วยการที่เรารู้สึกให้เขารู้สึกว่าเราไว้วางใจเขา
อืม
พ่อเชื่อว่าหนูหยิบได้ช่วยหยิบให้พ่อหน่อยนะลูกอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่อยๆค่อยๆสร้างประสบการณ์ที่รู้สึกว่าอ้อพ่อวางใจหนูอย่างนั้นหนูก็จะวางใจโลก
อืมครับ
ทำให้กลายเป็นเรื่องปกติไปว่าโอ้อันนู้นหนูช่วยพ่อได้อันนี้หนูช่วยพ่อได้ลองดูหน่อยลองลองทำอ่า อ่าอ่าอ่า ในบ้านก็ต้องปรับอันนี้ต้องปรับตั้งแต่ในบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตั้งบ้านนี่แหละค่ะที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเขาสายตาที่เขาจะวางใจตัวเขาเองไหมมาจากสายตาเราค่ะว่าเราวางใจเขาหรือเปล่า
โอ้โห
อืม
คุณพ่อเป็นไงฮะ
ครับ
คำตอบนี้นะ
ต้องปรับที่คุณพ่อด้วยครับผม
ต้อง <laughs> ต้องเริ่มที่พวกเราเหมือนกันนะคุณพ่อครับโอ้ผมเองก็ได้
ใช่ครับ
เรื่องราวจากคุณพ่อกับครูก้าวันนี้ไปเยอะมากๆเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆพ่อเชครับขอบคุณคร
ครับ คัรับ
บ และขาดไม่ได้เลยขอบคุณครูก้าครับผม
ยินดีค่ะ
สิ่งที่ได้ความรู้กลับไปในวันนี้นะครับได้ความรู้ให้กับน้องๆทำให้น้องเป็นเด็กกล้าลองกล้าตัดสินใจนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆแล้วก็ครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
อยากเห็นเด็กมีความกล้าเราเคยให้เด็กให้โอกาสเด็กๆได้ทดลองทำในสิ่งที่สงสัยแล้วหรือยังนะคะแล้วเด็กจะเป็นคนที่กล้าที่จะลงมือทำด้วยตนเองค่ะ